นักการเมืองไทยเศรษฐีไทยก็เอาเงินที่ทุจริตไปฝากไว้เขมรเยอะก็เลยไม่กล้าสู้เขมรหรือเปล่าชาวบ้านก็สงสัยคือดูมันเงียบกริบ ปกติก็ออกมาโอ้โหพูดนั่นพูดนี่ตอนนี้เงียบเลย21 นาทีที่ผ่านมาคุณสรยุทธ์โพสต์นะครับว่าฮุนเซน นะครับโต้หลังถูกไทยปิดด่านปอยเปตที่ไทยต้องรับผิดชอบกองทัพไทยปิดด่านเองฝ่ายเดียวแจ้งตัวเลขไทยส่งออกสินค้าเข้ากัมพูชามากกว่ากัมพูชาส่งออกหลายเท่าลั่นคนไทยเองได้รับผลกระทบถ้าสินค้าไทยส่งออกไม่ได้คนไทยควรแก้ปัญหากับรัฐบาลตัวเองวอนคนกัมพูชาอย่าตำหนิรัฐบาล หากไม่มีสินค้าไทยใช้เรียกร้องให้เพื่อนชาวกัมพูชาอดทนหลีกเลี่ยงการกระทำที่จะเปิดโอกาสให้ชาวต่างชาติดูหมิ่นศักดิ์ศรี ก็ไปเน้นเรื่องรักชาติ นะครับนะ ก็ผมดูแล้วฮุนเซนเนี่ยแกก็มีวาระ เพื่อประโยชน์ส่วนตัวทางการเมืองก็ไม่สนใจประเทศชาติจะเสียหายอะไรนะเนี่ยเขาบอกให้คนไทยให้คนเขมรอดทน เพราะจะไม่มีสินค้าเข้าไปแล้ว มันจะไปทนได้ไงแล้วจะเอาไปใช้สินค้าอะไรอ่ะ เราเคยใช้สินค้าไทยวันดีเปลี่ยนไปใช้ของเขมรเขมรก็ไม่มี นะ นะ เคยกินเหล้ากินเบียร์ของไทยไปเปลี่ยนกินเขมรได้ไหมไม่ได้หรอกครับเหมือนผมเคยกินไวน์สมมติว่าไวน์ยุโรป วันดีคืนดีไปกินไวน์เขมรได้ไหมไม่ได้หรอกกินไปแม่งก็อ้วก นะครับเพราะฉะนั้นคนเขมรแม่งก็เดือดร้อนแสดงให้เห็นว่าฮุนเซนนั้นไม่ได้คำนึงถึงความเดือดร้อนของประชาชนหรือเปล่าปิดด่านก็ช่างแม่งไปอะไรเงี้ยนะ ผมว่ามันก็เป็นนายกมันต้องมีความรับผิดชอบนะไม่รู้นายกไทยกับเขมรนี่แม่งคิดเหมือนกันนะ ทุกวันนี้นายกไทยแม่งก็เงียบกริบ นะ นะครับหลายๆคนก็บอกไร้เดียงสาทางการเมืองบ้าง มาความรับผิดชอบน้อยบ้างอะไรต่างๆนะครับ นะครับสัญญาณชัดอะไรชัดนะครับผมก็พยายามดูด้วยนะครับ นะครับ นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของฮุนเซนนะ บอกว่าปิดด่านก็ปิดไปเถอะคนเสียหายคือคนไทย โยนขี้มาให้รัฐบาลชินวัตร รัฐบาลสองพ่อลูกชินวัตรโดนสองพ่อลูก ตระกูลฮุนเซน เหยียดหยามบอกว่าปิดด่านก็ปิดไป คนชิบหายคนเสียหายคือไทยแล้ว พ่อลูกชินวัตรว่าไงฮะเงียบ นะครับไม่มีปากมีเสียง ไม่รู้กลัวอะไรฮุนเซนนะเงียบ นะครับ นะคนไทยก็จะเดือดร้อนประเทศเราก็จะเสียหายเองเพราะส่งออกไม่ได้ปิดก็ปิดไป คนเขมรไม่มีสินค้าใช้ก็ ให้อดทนนะประเทศเขาคนประเทศเขาไม่มีสินค้าก็เขาบอกให้อดทนไปเห็นไหม แล้วมันจะไปก่อสงครามเพื่ออะไรก็อยากจะถามไปยังฮุนเซนนะครับว่าคุณจะก่อสงครามเพื่ออะไร นะคุณ นะ นะทำเรื่องสงครามบุกไทยเนี่ยทำเพื่ออะไรแสดงว่าเห็นว่าคุณไม่ได้สนใจความเดือดร้อนของประชาชนทั้งสองประเทศหรือเปล่า คุณเลยใช้วิธีการประกาศสงครามอะไรของคุณเนี่ย เขมรจะยิงไทยไหมครับ คือมันมีรายงานข่าวมานะครับนะเขาประเมินความเสี่ยงอะไรอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ นะครับเพราะว่าถ้ามันมีจังหวะปุ๊บเขาก็อาจจะมีการก่อสงครามได้หมดเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนทหารไทยเขาก็เตรียมความพร้อมอยู่แล้ว เตรียมความพร้อมกันหมดทุกคนนะฮะ เตรียมทุกคนนะ พี่เดหล่อมากครับ นะครับบางคนก็บอกว่าการประกาศสงครามในครั้งนี้ก็คือการกลบข่าว ทักษิณในวันที่13มิถุนายนที่ต้องไปศาลฎีกาว่าต้องกลับไปติดคุกหรือเปล่าตอนนี้ไม่รู้ คุณทักษิณอยู่ที่ไหน บางคนก็บอกคุณทักษิณอยู่พนมเปญบ้างอะไรต่างผมไม่เชื่อหรอกผมคิดว่าเขาอยู่จันทร์ส่องหล้านี่แหละ นะครับช่วงนี้ดูเงียบกิ๊บ นะครับไม่รู้ว่ากลัวเขมรหรือเปล่าว่าวันข้างหน้า มีคดีความอาจจะไปหลบอยู่เขมรไม่ได้หรือเปล่าเราก็ไม่รู้หรือว่าใครต่อใครอะไรต่างเนี่ยเขาบอกมีนักการเมืองไทยขี้โกงเนี่ย นะครับนะมี เงินฝากอยู่ในเขมรเยอะจริงไหมครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยครับนะครับเข้ามากดไลค์กดแชร์นะฮะ นะครับนะเขาบอกคนไทยรักสงบบางคนบอกนักการเมืองบางคนเนี่ยไม่ใช่รักสงบหรอกรักฮุนเซน รักสงบหรือรักฮุนเซนบางคนเนี่ย ขนาดเป็นญาติไปเกี่ยวดองกันแล้วครับนักการเมืองไทยกับนักการเมืองเขมร นะครับเป็นญาติกันแล้วอ่ะ ไม่ใช่รักสงบรักฮุนเซน จะทำอะไรก็โอ้โห สวัสดีพี่ฮุน เราจะปิดด่านแล้วนะครับอะไรต่างอันนี้อย่างเงี้ยบางคนนะ แต่ผมก็เป็นให้กำลังใจทหารนะฮะ นะครับก็มีพรรคการมีสสพรรคประชาชนไปแซะทหารอันนั้น ด้วยความเคารพนะผมไม่เห็นด้วย ไม่ควรไปแซะเขานะผิดกาลเทศะ นะครับสัญญาณสัญเยินอะไรชัดนะครับ นะครับพ่อนายก ทำอะไรอยู่ที่ไหนครับเงียบจังเลย รักคุณเซนหรือ รักชาติหลายคน เข้ามากดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ นะครับ จบรด.ปี 3เป็นทหารกองหนุนอยากไปรบต้องทำอย่างไร เนี่ยคนก็ อยากจะพลีชีพเพื่อชาติกันเยอะ นะครับคนไทยที่อยากรักชาติเยอะ นะครับก็เตรียมตัวออกกำลังกายไว้ก่อนนะ ออกวิ่งออกอะไรกันไว้เผื่อจำเป็นต้องนั่น คุณไปดูประเทศอิสราเอลเนี่ยเขามีประชากรอยู่นิดเดียวแต่ทุกคนแม่งเป็นทหารหมดเลย ทั้งผู้หญิงผู้ชายยอมเสียสละเพื่อชาติเราต้องดูประเทศอิสราเอล ประเทศนิดเดียวแต่คนทั้งประเทศแม่งเป็นทหารหมดทั้งเด็กทั้งแก่ทั้งผู้ใหญ่อะไรต่างทุกคนแม่งพร้อม จับอาวุธ พอเรียกปุ๊บกลับจากต่างประเทศแม่งไปรบเลยผู้หญิง คือ เราต้องมีความพร้อม ประเทศเล็กประเทศใหญ่ไม่สำคัญมันอยู่ที่ว่าเรามีสำนึก ในการรักชาติจริงไหมทหารที่รักชาติก็เยอะ ส่วนไอ้ทหารโกงกินอะไรต่างมันก็มีบ้างธรรมดาไอ้พวกทหารเผลอปุ๊บปฏิวัติปั๊บเผลอปุ๊บยึดอำนาจมันก็มีกลุ่ม แต่ส่วนใหญ่ทหารก็เป็นคนดีเข้ามาแล้วแชร์สิริมนต์ขอบคุณครับ นะครับ นะครับฮุนเซนแต่ละอย่างที่มันพูดมาเนี่ยผมดูแล้ว ไม่ได้รับผิดชอบต่อประชาชนทั้งสองประเทศเลยบอกเนี่ย นะไทยอยากปิดด่านก็ปิดไปคุณก็ขายของไม่ได้ประเทศคุณก็เสียหาย ส่วนคนเขมรไม่มีสินค้าใช้ก็ นะอดทนไปเลยอย่าตำหนิรัฐบาลถ้าไม่ตำหนิรัฐบาลตำหนิใครแรงงานเขมรที่เคยมาหากินในไทยแม่ก็ต้องกลับบ้านไปไม่มีรายได้อย่าตำหนิรัฐบาลนะ เพราะรัฐบาลก็หวังผลทางการเมืองก็คือรัฐบาลฮุนเซน นะคนเขมรแม่ก็ไม่มีงานทำต้องกลับ ชายแดนก็ปิด บ่อนเขมรแม่ก็เล่นไม่ได้เพราะคนที่แม่งไปเล่นส่วนใหญ่มาจากแผ่นดินไทย ในเมื่อเขาปิดด่านปิดอะไรหมดแล้วไอ้พวกผีพนันในเมืองไทยก็ไปไม่ได้ คนที่เสียหายและไอ้พวกมิจฉาชีพ ที่อยู่ในเขมรเนี่ยเยอะแยะเลยเขาบอกเนี่ยมันสามารถหาเงินหาทองอยู่ในประเทศเขมรเนี่ยตั้งแต่เท่าไหร่400,000 ล้านจนถึง600,000 ล้านเนี่ยคิดเป็นร้อยละประมาณ3ร้อยละ30-40เนี่ยของ GDP อ่ะเดี๋ยวผมเอาข้อมูลให้ดูโอ้โหไม่น่ากลัวนะ มิจฉาชีพในเขมร หลายแสนล้าน หลายแสนล้าน โอ้โหนะครับ นะครับเราไปดูข่าวยกตัวอย่างเนี่ยครับ6 วันที่ผ่านมากรุงเทพธุรกิจรายงานกัมพูชาขึ้นแท่นศูนย์กลางฉ้อโกงระดับโลกรายได้จากสแกมเมอร์400,000 ล้านถึง600,000 ล้านเนี่ยนะคนขี้โกงอะไรต่างอยู่ในประเทศกัมพูชาเนี่ยแม่งดูเนี่ยศูนย์กลางฉ้อโกงระดับโลกกัมพูชา เพราะนั้นเราจะไปหวังอะไรกับ พวก เขมรมันยาก ขึ้นแท่น ศูนย์กลางแห่งการฉ้อโกงระดับโลกรายได้จากสแกมเมอร์400,000 ถึง 600,000 ล้านก็มีพวกไอ้คนไทยขายชาติก็ไปร่วมด้วยพอทุกวันนี้ปิดด่านแม่งก็ลำบาก นะครับเนี่ยนะฮะ อาชญากรสีเทารายได้4 ถึง 6 แสนล้าน นะครับที่กัมพูชาเป็นไง นะครับกัมพูชานะครับมีพวกมิจฉาชีพแก๊งคอลเซ็นเตอร์จนเป็นภัยคุกคามโลกเห็นไหม แล้วเราจะไป หวังคำพูดอะไรของคนพวกนี้ในกัมพูชา ปิดด่านมันไปไม่ต้องเข้าตัดน้ำตัดไฟตัดอะไรต่างๆคนเขมรก็เชิญเขากลับบ้านไปอ่ะ เดี๋ยวคนมันเดือดร้อนหนักๆเข้ามามันก็บีบรัฐบาลเอง เราไม่ต้องไปบีบอะไรต่อเพราะอะไรอย่าไปหวังพึ่งตระกูลชินวัตร นะทั้งนายกแล้วก็ คุณพ่อนายกนี่เขาก็สนิทสนมกับฮุนเซนแต่เขาไม่ทำหอกทำดาบอะไรเลย นะไม่ทำหอกทำดาบอะไรเลยนะไม่กล้าเลยอ่ะพูดจาแต่ละคำเนี่ย กลัว มันดูเหมือนกลัว ประเทศเพื่อนบ้านนะต้องให้ทหารก็พูดมันต้องเข้มแข็ง บุกมาก็ต้องบุกกลับอะไรกัน นะครับบางคนก็บอกยึดอำนาจก็จบครับโอ้ใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งเลย นะ ยึดอำนาจไปก็ทหารรวยอีก นะครับจากเดิมก็พลเอกก็กลายเป็นอะไรเนี่ยเจ้าสัว อย่าไปเชียร์เขายึดอำนาจเลยพอยึดเสร็จจากพลเอกก็กลายเป็นเจ้าสัว นะครับ นะก็จะเกิดเศรษฐีใหม่ขึ้นมาทันทีถ้ายึดอำนาจนะ สำหรับนายทหารบางคน นะครับพอยึดเสร็จก็จากพลเอกก็กลายเป็นเจ้าสัว ท่านเจ้าสัวครับ นะครับเงินทองพวกนี้มันไม่ได้เก็บไว้ในประเทศไทยเวลามีการยึดอำนาจรับเงินรับทองก็เก็บไว้ที่สิงคโปร์ ลอนดอนอะไรต่างๆนั่น นะครับ นะครับ นะฮะ นะครับเพราะฉะนั้นอย่าเตะหมูเข้าปากหมา นะครับไม่ใช่แบบ พอจะเขมรยิงปุ๊บไปไงยึดอำนาจเลยเข้าทางเลยอย่าจริงไหมครับพี่น้องครับใครเห็นด้วยกับจานเดย์ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดอะไรด้วยนะครับ แต่ละแพลตฟอร์ม ไม่ดีครับยึดอำนาจ เตะหมูเข้าปากหมาพอเขมรบุกหน่อย200 เมตรยึดอำนาจเลย จากพลเอกก็กลายเป็นท่านเจ้าสัวครับจริงไหมครับใครเห็นด้วยครับ นะใครเห็นด้วยอาจารย์เดย์พิมพ์ด้วยนะกดไลค์กดแชร์กดหัวใจเคาะอะไรต่างๆเนี่ยนะให้มันเปิดการมองเห็นนะ เคาะด้วยนะครับช่วยอาจารย์เดย์ด้วย